สวัสดีครับพบกับเราอีกแล้วครับช่องพังลักกี้แฟมิลี่ครับตอนสายสายของวันนี้นะครับ วันนี้ก็พาลักกี้เข้าป่ามาอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับมาเจอยางรถครับวันนี้ได้กี่ล้อเนาะสาวสวยของเรานะครับได้สามล้อนะครับได้สามล้อนะครับเดี๋ยวจะพาน้องกลับแล้วนะครับตอนนี้ครับพามาเล่นนานแล้วเนาะคงได้กลับแล้วนะครับวันนี้นะครับลักกี้กลับได้แล้วลูกกลับได้แล้วมาเร็วมาเร็ว มากี้มามามา มาเร็วมาเร็วกลับได้แล้วเร็ว จะพาน้องกลับแล้วนะครับเดินมานานแล้วครับวันนี้ครับมาเดินมาเล่นนานแล้วเนาะ มาเร็วลูกเร็วลักกี้ พาน้องกลับแล้วนะครับตอนนี้จะพาน้องกลับแล้วครับไปกลับไปอยู่ที่พักแล้วนะครับวันนี้นะครับขนเสบียงมาด้วยเลยนู่นครับขนของเล่นมาด้วยเลยนะครับวันนี้ครับสาวสวยของเรานะครับโอ้ย ไปลูกไป พาไปกลับที่พักแล้วเนาะ เอายางรถไปฝากน้องอันดาด้วยหรือเปล่าเนาะวันนี้ ไปไหนอีกเนาะเนี่ย โอ้ยเจอหญ้าอีกแล้วครับเจอหญ้าข้างทางอีกแล้วครับตูนครับ อยากกินหญ้าอีกแล้วนะครับไม่กินหญ้าแล้วนะครับเล่นยางรถแล้วนะครับกลับแล้วลักกี้กลับแล้วลูกกลับแล้วมาเร็วมาเร็ว มากี้มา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  มาเร็ว พากลับไม่ยอมกลับแล้วครับตอนนี้ครับ จะเล่นดินก่อนครับ รีบมาเร็วกี้เร็ว กลับเร็วเก็บเร็วกลับได้แล้วครับมานานแล้วนะครับวันนี้มาเดินเล่นนานแล้วนะครับจะพากลับแล้วเนาะ มาเร็วลูกมาเร็ว ไปเร็วไปเร็ว ตอนสายๆนะครับวันนี้นะครับ มาเร็วมาเร็ว ไปไปไป วิ่งไปเลย ออกกำลังกายตอนเช้าๆครับวิ่งไปเลยครับ ไปทางไหนอีกเนาะ เล่นก่อนยืนเล่นก่อนนะครับยืนเล่นตรงนี้แหละลูกยืนเล่นตรงนี้แหละครับอากาศดีมากเลยนะครับวันนี้นะครับ หาของกินไปก่อนนะครับน้องลักกี้นะครับ ทำอะไรลูก หายืนเล่นครับยืนเล่นก่อนเนาะ มาชมวิวตรงผาใหญ่ด้วยนะครับวันนี้นะครับอากาศดีมากเลยนะครับ <coughs> น้องลักกี้ก็หากินหญ้าก่อนนะครับ จะลงไปหาเพื่อนนะเพื่อนอยู่ข้างล่างนะครับเพื่อนอยู่ข้างล่างเนาะ ไปกลับหรือยัง กลับแล้วกลับแล้วมาเร็ว หากินยาก่อนเนาะ ไม่มียาให้กินแล้ววันนี้ครับดักมาไว้ให้แล้วเนาะ จากบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับก็อากาศจะดีมากเลยนะครับตอนนี้ก็ลมรื่นเย็นสบายมากเลยเนาะ นนก็พาใหญ่นะครับนู่นครับ ตอนนี้ก็พาเดินกลับแล้วนะครับตอนนี้พาน้องลักกี้กลับแล้วเนาะ เพราะว่าเดินมาเล่นนานแล้วครับสาวสวยของเราก็ไม่ยอมกลับแล้วนะครับตอนนี้ครับขอกินยาก่อนเนาะขอกินยาก่อนนะครับ กินยาลอยๆก่อนนะครับลักกี้ครับ วันนี้ได้ชมวิวสวยๆด้วยนะครับน้องลักกี้ก็พามาชมวิวสวยๆนะครับวันนี้นะครับอากาศดีมากนะครับบนเขาก็ร่มรื่นเย็นสบายนะครับบรรยากาศบนเขาเนาะ ไม่ได้ทำอะไรก็เดินเล่นทุกวันแบบนี้นะครับตอนเช้าๆนะครับ ไปลักกี้ไปกลับเลยลูก เดี๋ยวเอายางรถไปด้วยก็ได้มาเร็ว พี่ ให้ขอให้น้องกินหญ้าก่อนนะครับเลาะกินหญ้าอยู่ข้างทางแบบนี้ไปเรื่อยๆก่อนนะครับวันนี้ ยืนกินหญ้าอยู่ตรงนี้เลยลักกี้เอ้ยเล่นรอรถอยู่ตรงนี้แหละ ไม่ต้องไปไหนแล้วนะครับตอนนี้เนาะ ยืนเล่นอยู่ตรงนี้แล้วนะครับไปไม่ถึงไหนอีกแล้ว ร้อนแล้วลักกี้เดี๋ยวไปอาบน้ำอีกเร็วเดี๋ยวไปอาบน้ำอีกเร็ว บรรยากาศตอนนี้ครับร่มรื่นดีมากเลยนะครับพาสาวสวยของเรานะครับมายืนเล่นอยู่ตรงนี้นะครับนี่ก็จะมองเห็นพระใหญ่อยู่นะครับตรงนี้นะครับสวยงามมากเลยนะครับ พอหรือยังลูกพอหรือยังลักกี้พอหรือยังลูก กินหญ้าก่อนเนาะ <coughs> หญ้าก็ขึ้นไม่ทันเลยนะครับมากินทุกวันทุกวันก็หมดแล้วนะครับข้างทางนะครับเดินเล่นทุกวันนะครับ ก็จะหมดแล้วนะครับตอนนี้นะครับ อร่อยมากเลยครับอร่อยมากเลยตอนนี้อร่อยมากเลยนะครับได้กินยาด้วยนะครับ ไปกลับได้แล้วพ่อขวัญกลับก่อนนะครับลักกี้ครับ พอแล้วลูกพอแล้วเนาะไปแล้วแล้วเนาะ จะกลับจะเอายางรถไปด้วยไหมลูก เอาไปอยู่แล้วนะครับของชอบนะครับเดี๋ยวกลับมาเร็ว มาเร็วลักกี้มาเร็วมาเร็วกลับได้แล้วกลับได้แล้วโอ้ยเดี๋ยวไปอาบน้ำอีกลูกเดี๋ยวไปอาบน้ำอีกเร็ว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  มาเร็วลูกมาเร็ว เดี๋ยวไปอาบน้ำเนาะเอายางรถมาด้วยเลย ไม่เป็นไรครับถือไปเลยครับ จะวิ่งได้ก่อนพ่อควานอีกนะครับตอนนี้ครับวิ่งเร็วเหลือเกินนะครับสาวสวยของเรานะครับไปแล้วนู่น อันนี้คือแค่สามล้อพอลูกถือแค่สามล้อก่อนนะครับ ไปเลยไปเร็ว ไปไหนอีกเนาะ วางไว้นี่อีกแล้ววางไว้นี่อีกแล้ว เหนื่อยแล้วบอกขอกินก่อนบอกขอกินก่อนนะครับมาเร็วมาเร็ว มานี่เร็ว ไปไปไป น้องอันดารออยู่เร็วมานี่เร็ว มามา มากี่มา มาเร็ว มามามา มาเบน มานี่ ไปไหนไปไหน โอ้ยเดินไปไหนนู่นหาของกินอีกแล้ว โอ้ย ไม่มีหรอกไม่มียากินเลยนะครับ หาเลาะกินไปเรื่อยๆนะครับวันนี้นะครับ ไปไหนลูกจะกินน้ำบ่ ตอนเช้าวันนี้นะครับ <coughs> พากลับมาแล้วจะทำไงต่อเนาะไปอาบน้ำดีกว่านะครับไปอาบน้ำดีกว่านะครับ จะเอายางรถไปด้วยหรือเปล่าเนาะ ไม่ต้องเอาไปนะครับเดี๋ยวน้องช้างตื่นเนาะ เดี๋ยวเพื่อนแย่งเอานะครับโอ้คิดถึงน้องอันดาหรือเปล่าเนาะ เป็นไรลูก ไปหาอันดาไป ตอนนี้ก็ยืน คุมยางรถอยู่นะครับห่วงไว้เลยนะครับไม่ยอมทำอะไรแล้วตอนนี้ เดี๋ยวจะไปอาบน้ำแล้วลูกเดี๋ยวไปอาบน้ำแล้วเนาะ โอเคไหมครับลักกี้กลับแล้วเนาะ กลับแล้วครับกลับแล้วครับเดี๋ยวจะพาน้องไปอาบน้ำนะครับเดี๋ยวตอนนี้ก็จะพาน้องไปอาบน้ำก่อนนะครับเพราะว่า เมื่อกี้ก็เล่นดินเล่นโคลนอยู่นะครับเมื่อกี้นะครับ น้องก็ห่วงยางเหลือเกินนู่นครับเหยียบไปอีกแล้วครับ ไม่ยอมห่างกันเลยครับยางรถนี่ชอบอยู่แล้วเนาะ ใครจะแย่งเนาะยางรถครับไม่มีใครแย่งดอกลูก เป็นอะไรนะครับวันนี้นะครับคิดถึงน้องอันดาหรือเปล่าเนาะ สำหรับคลิปวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe ให้น้องลักกี้ด้วยนะครับ ยอด sub ของน้องยังน้อยหยุดครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับหนึ่งคอมเมนต์นะครับ เป็นกำลังใจให้น้องลักกี้นะครับ ขอบคุณมากๆครับ